Techsauce, sparking innovative thoughts.
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Techsauce Podcast กับผมซัน Head of Research ของ Techsauce ครับ ถ้าเราพูดถึงอนาคตศึกษาเนี่ย มันเป็นศาสตร์ความรู้ที่บางคนอาจเพิ่งเคยได้ยินชื่อนะครับ แต่จริงๆแล้วศาสตร์เนี้ยมันเกี่ยวพันกับหลายสิ่งบนโลกมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องที่ถือเป็นประเด็นเร่งด่วนอย่างในรอบหลายปี อย่างเช่นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย อนาคตศึกษาเองก็มีส่วนช่วยให้เราเห็นภาพความสำคัญของสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับอนาคตศึกษามันทำอย่างนั้นได้ยังไง แล้วก็ ความรู้นี้มันจะบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตของสิ่งแวดล้อมกับเราบ้างครับ วันนี้เราเลยจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านอนาคตศึกษาท่านหนึ่งของบ้านเรากัน ขอต้อนรับดร.พันนิน สุมาณเศรษฐกุล Director ของ FutureTales Lab by MQDC ครับ สวัสดีครับ ดร.พันนินครับ
สวัสดีค่ะคุณซัน
ครับผม ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากทางดร.มากๆก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับงั้นเดี๋ยว
ยินดีค่ะ
เรา เริ่มต้นเลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราอยากให้ดร.เล่าถึงหน่อยว่าอนาคตศึกษามัน เป็นยังไงอะครับ มันเป็นศาสตร์ความรู้เกี่ยวกับอะไรอย่างไรบ้างครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอนาคตศึกษาหรือว่า Future Study เนี่ย ไม่ใช่ศาสตร์ในเชิงของ Fortune Teller หรือว่า หมอดูพยากรณ์ในแง่นั้น เวลาเราใช้คำว่า Foresight หรือ Future Study อะค่ะ เราจะใช้เป็นคำอธิบายว่าคือการคาดการณ์อนาคต ไม่ใช่การพยากรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นการคาดการณ์อนาคตตรงนี้เนี่ยจะเป็นการที่เราเหมือนคล้ายๆกับว่า นำหลายๆศาสตร์ทั้งในเชิงของตัวข้อมูลเชิงปริมาณ ข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยมาผนวกกัน แล้วก็ดูว่าสัญญาณตัวไหนเนี่ยมันสะท้อนความเปลี่ยนแปลงหรือความไม่เปลี่ยนแปลง ใน scenario หรือว่าฉากทัศน์ที่เรากำลังมองหาในอนาคตนะคะ เพื่อที่การทำฉากทัศน์ของอนาคตขึ้นมาเนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อย่างวันนี้เนี่ยเราเห็นโควิด-19 ที่มันเข้ามา กระทบกับชีวิตคนในปัจจุบันทั้งทั่วทั้งโลกนะคะ การที่เราจับเรื่องของโควิด-19 มาเชื่อมโยงกับเรื่องของตัว foresight หรือเรื่องของอนาคตศึกษาเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยเตรียมความพร้อมว่าถ้าในอนาคตเราเกิดมีสภาพการแบบนี้อีก อาจจะเป็นโรคระบาดแบบใหม่เนี่ยเราก็ต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วตัว foresight หรือ future study นะคะคุณจันเราจริงๆมันมีมานานหลายปีมากนะคะ มันไม่ใช่ศาสตร์ใหม่ มันเป็นเชิงวิชาการที่มีใช่ค่ะ
โอ้เหรอครับ
เขาใช้กันในเชิงของการทหาร แล้วก็เชิงในกลุ่มของพลังงานก่อนหน้านี้
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการนำมาใช้แพร่หลายมากขึ้น แต่ว่าอย่างที่เราบอกค่ะทุกวันนี้มัน เราอยู่ในโลกที่มันถ้าในศัพท์ในเชิงของ Future Study เขาจะเรียกว่า VUCA World ก็คือมันมีความผันผวนกำกวม เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว มันเลยเป็นที่มาว่าการนำ Future Study เนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยเตรียมความพร้อมในการที่จะเผชิญหน้ากับอนาคต ซึ่งจะมีหลากหลายรูปแบบ แล้วก็จะได้เหมือนกับว่าการที่มองเห็นอนาคตตรงนั้นเนี่ยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง เป็นอนาคตแบบ A B C หรือ D เนี่ยวันนี้เนี่ยเราต้องเตรียมยังไง เพื่อที่ไปตอบโจทย์อนาคตแบบที่เรามองหา แต่ว่าจุดหมายปลายทางอ่ะคุณซัน
ครับ
การที่เรานำเรื่องของอนาคตศึกษาโดยเฉพาะทาง FutureTales Lab โดย MQDC เนี่ยเรากำลังเน้นเรื่องของการที่จะหา desirable future หรือว่าอนาคตที่เราพึงประสงค์ร่วมกัน อนาคตที่เป็นโลกทางอุดมคติว่า เราอยากจะนำอนาคตหรือสังคมของเราประเทศของเราเนี่ยไปในทิศทางไหน ถ้าเราทุกคนเห็นร่วมกันว่าอนาคตแบบนี้แหละที่มันพึงประสงค์สำหรับทุกฝ่าย เราจะได้เตรียมกระบวนการในการทำไปสู่อนาคตแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเป้าหมายหลักหรือว่าจุดหมายปลายทางของการนำเรื่องศาสตร์ของด้านอนาคตศึกษามาใช้ในการทำงานปัจจุบันค่ะ
โอ้ฟังดูแล้วรู้สึกได้เลยว่าแบบการอนาคตศึกษาเนี่ยมันเหมือนการมองไปยังอนาคตแบบมีหลักการแล้วก็มีวิธีการขั้นตอนที่ชัดเจนอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อจะให้คนเตรียมความพร้อมกับคำว่า future แล้วว่าเราคุยกันเนี่ยค่ะคุณจันเราจะมาพูดกันเสมอว่าเราจะไม่พูด
ครับ
future กันแบบเป็นหนึ่งเดียวเพราะเราจะมองว่า
ครับ
future ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมีความหลากหลายรูปแบบมากและอาจจะมีตัวแปรอื่นๆที่มาทำให้ future ที่เรามองหาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคาดการณ์เราต้องคาดการณ์ในฉากทัศน์ในหลายๆแบบ เพื่อให้คนเตรียมความพร้อมได้อย่างเหมาะสมค่ะ
โอ้ฟังดูน่าสนใจมากเลยครับทีนี้ถ้าเราเอาอนาคตศึกษามาจับกับประเด็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับเดี๋ยวแต่ก่อนที่เราจะไปเรื่องของอนาคตของสิ่งแวดล้อมเนาะเรามาดูมุมมองเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ในปัจจุบันของสิ่งแวดล้อมกันก่อนคิดจากข้อมูลที่ทาง FutureTales Lab ได้ทำการรวบรวมเนี่ยครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมตอนนี้ที่ เป็นปัจจัยหนึ่งมันมีอะไรบ้างอะครับ
สิ่งแวดล้อมหรือว่าตัว environmental crisis นะคะเป็นหนึ่งใน research cluster หลัก เป็น research ตัวหลักของทาง FutureTales Lab เลย
โอ้ครับผม
คือในส่วนตัวเองเนี่ยมองว่า ทุกอย่างที่เรากำลังพัฒนาหรือเคลื่อนไปสู่อนาคตเนี่ยค่ะถ้าภาพของ environment หรือว่าสิ่งแวดล้อมวิกฤตสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ดีขึ้น ประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องของคนสิ่งมีชีวิต มันแทบจะไปไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันจะถูก ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมากลบจนเกือบหมดเพราะฉะนั้นก็คือเป็นหนึ่งใน8 research ที่เรามองว่าเป็นมีความสำคัญมาก อย่างที่บอกค่ะว่าเวลาเราทำเรื่อง foresight หรือว่าอนาคตศึกษาเนี่ยเราจับข้อมูลหรือว่า data มาประกอบ เราก็ไปดู data ในเชิงพยากรณ์คือ forecast ก่อนว่าการ forecast เรื่องของสิ่งแวดล้อมในอนาคตเนี่ยเราเห็นตัวเลขหรือเราเห็นการพยากรณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัวหลายรูปแบบ อย่างเช่น ไม่รู้คุณซันทราบหรือเปล่าว่า ให้คุณซันลองทายดีกว่าว่าเมืองไหนในภูมิภาคอาเซียนที่จะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดสถานการณ์น้ำท่วมในอนาคต อันนี้ based on จากตัวเลขนะคะ จากการคำนวณพยากรณ์
อืม เป็นเมืองในอาเซียนใช่ไหมครับโอ้
ใช่ มี2เมืองค่ะ
ผมลองเดาเป็นเมืองหลวงก่อนผมว่าจาการ์ตา
อ๋อ จาการ์ตาค่ะ
อันหนึ่งแล้วก็ผมว่าน่าจะแถวแถวฟิลิปปินส์อ่ะอาจจะมะนิลาอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ
อ๋อค่ะ จริงๆจริงๆเกือบถูกค่ะ อาจจะใกล้กว่านั้นนิดนึง
โอ้ครับ
ตรงที่ว่าเมืองหลวงที่เขา
อืม
forecast ในเชิงตัวเลขนะคะ ว่าจะมีความเสี่ยงในเรื่องของน้ำท่วม
ครับ
ในช่วงอีก 30-40 ปีข้างหน้า แบบสาหัสจริงๆเราก็ไม่ไกลจากเราคือที่เราอยู่ทุกวันนี้คือกรุงเทพกับโฮจิมินห์
โอ้ ครับ
ค่ะ ค่ะ แต่อันนี้ต้องบอกว่าเวลาเราดูเรื่องตัวเลข forecast เนี่ยการพยากรณ์เราจะคือเขาจะคำนวณจากสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
คือถ้ามันไม่มีกระบวนการที่เข้ามา
ครับ
intervene หรือว่าเปลี่ยนแปลงไม่มีนโยบายรัฐเข้ามา ไม่มีการร่วมมือร่วมใจของประชาชน ไม่มี factor ตัวไหนที่เข้ามาเปลี่ยนเนี่ย การคำนวณตัวนั้นสะท้อนผลว่า
อืม
เราเนี่ยค่ะจะอยู่ภาวะใต้ภาวะน้ำท่วมเนี่ยสูงมาก
โอ้ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าไอ้เรื่องของสิ่งแวดล้อมจริงๆมันไม่ได้ไกลตัวจากคำว่าปัจจุบัน แล้วก็มันสะท้อนภาพอนาคตที่เห็นได้ชัดอยู่ประมาณนึงกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องนี้มันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดอะค่ะคุณจัน
อืมครับผมเรียกว่าผมทายไปนี่ก็คือกลายเป็นว่าทายไปไกลหน่อย <laughs> แปลว่ากลับมาใกล้ตัวมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วถ้าเราจะพลิกวิเคราะห์อนาคตตรงเนี้ยครับเราควรจะเริ่มจากปัจจัยอะไรก่อนเอามาเป็นข้อพิจารณาโดยเฉพาะในประเด็นสิ่งแวดล้อมตรงเนี้ยครับ
ค่ะจริงๆเรามีหลายปัจจัยที่จะมาใช้ในการที่จะเป็นตัว พิจารณาหรือว่าวิเคราะห์เรื่องภาพอนาคตหรือฉากทัศน์อนาคตเหล่านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ทาง FutureTales Lab เนี่ยก็ทำ study หลายตัวที่กำลังจะสะท้อนภาพเกี่ยวกับเรื่องของ ผลกระทบที่เกิดจากโควิด -19 เพราะว่าจริงๆเรามี research ก่อนหน้านี้นะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
10 เทรนด์หลังโควิดที่เป็น next normal แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มองว่าโควิด -19 เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแค่เฉพาะเรื่องของวิถีชีวิต แต่มันมีผลกระทบแล้วก็มี เป็นปัจจัยที่สำคัญในการที่จะทำให้เรามองภาพเรื่องสถานการณ์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอะค่ะเราก็เลยลองจับภาพของตัวที่เป็นโควิด -19 ที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ว่าเราจะสามารถพิจารณาหรือว่าวิเคราะห์ฉากทัศน์อนาคตออกมาในรูปแบบไหนได้บ้างคะคุณสัน
ครับผมเรื่องฉากทัศน์อนาคตนี่ถือว่าน่าสนใจนะขอรบกวนดรยกตัวอย่างขึ้นมาเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เวลาเราคุยเรื่อง future เนี่ยค่ะมันจะมี future ที่เราวิเคราะห์หรือว่าสะท้อนภาพฉากทัศน์ออกมาในหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าถ้าเราลองยกตัวอย่างสักประมาณ 3 อันนะคะ มันจะมี future ที่เป็นเหมือนกับ future ที่ค่อนข้างมีความเป็นไปได้นะคะ
ครับ
ตัวแรก ซึ่งความเป็นไปได้ตรงนี้เราใช้หลักการคิดมาจากเรื่องของสถิติ เรื่องของปริมาณ เรื่องของจำนวนตัวเลขมาสะท้อน แล้วก็ มาวิเคราะห์ในเชิงของว่าสถานการณ์อนาคตมันจะเป็นอย่างไร อย่างตัวแรกเนี่ยค่ะคุณซันเรามองว่าอนาคตที่มีความเป็นไปได้ในเชิง probable future เนี่ย พอเราจับภาพเรื่องของ สิ่งแวดล้อมเนี่ยเรามองว่าโควิด -19 เนาะมันทำให้สภาพการสิ่งแวดล้อมของทั่วโลกเนี่ยมันดีขึ้น สภาพอากาศก็ดีขึ้น
ครับ
คนก็ไม่ออกมา บนท้องถนนมากขึ้นทำให้เรื่องของฝุ่นควันเรื่องของการที่จะทำลายสัตว์ป่า หรือว่าทำลายสภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันดีขึ้นไปหมด หลาย ๆ ภาพที่ออกมาตอนนี้ก็คือเรื่องที่ว่าสัตว์ป่ามาเดินบนท้องถนน หรือแม้กระทั่งสภาพอากาศที่เริ่มเปลี่ยนจากสีแดงไปเป็นสีฟ้าบ้าง แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะพอเราไปย้อนดูเรื่องสถิติเกี่ยวกับเรื่องการเกิด
ครับ
crisis เพราะเราต้องยอมรับว่าโควิด -19 เนี่ยเป็นวิกฤตระดับโลกอันหนึ่ง พอเราไปย้อนดูเรื่องวิกฤตระดับโลกที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เราก็เห็นภาพว่าทุกครั้งหลังจากที่มันมีวิกฤตใหญ่ ๆ เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีการ drop ลงของการภาวะสภาพสิ่งแวดล้อมที่เป็นวิกฤตของสิ่งแวดล้อม
ครับ
แต่ทันทีที่วิกฤตโลกอันนั้นนะคะมัน recover หรือมันดีขึ้นเนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่าสภาพแวดล้อมสภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะแทบจะกลับมาแทบจะ double หรือ triple ในเชิงของผลกระทบที่ตามมา เพราะคนก็จะกลับมาใช้พลังงานมากขึ้น
อืม
อย่างถ้าเรามองภาพเป็นโรงงานนะคะ ก็จะแบบว่าเหมือนกับโรงงานก็จะกลับมา
ครับ
full steam หรือ double steam ในการที่จะทำงานเพื่อที่จะกลับมา recover ในเชิงเศรษฐกิจ เราดูตัวเลขจากตัววิกฤตที่เกิดขึ้นในช่วงของ Spanish flu นะคะ เราดูตัวเลขที่เกิดช่วง
ครับ
global financial crisis เนี่ย ทั้งสองสถานการณ์ที่เป็นวิกฤต 2 ตัวนั้นนะคะ ทันทีที่จบวิกฤตปุ๊บเนี่ย ตัว แทบจะ ภาพของการใช้พลังงานทั่วโลกเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นมาก ซึ่งปัจจุบันเราต้องยอมรับว่าพลังงานส่วนใหญ่ของเรายังไม่เป็นพลังงานที่สะอาดเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรวมแน่นอน
อืม
แล้วก็จะมีผลกระทบโดยรวมแบบที่เป็น แบบสูงขึ้น 2 เท่าถึง 3 เท่า
อืม
ภาพที่เรามองเห็นในเชิงอนาคตจากอนาคตตัวนี้ก็คือว่าหลังจากวิกฤตโควิดจบลงเนี่ยค่ะ
อืม
สภาพสิ่งแวดล้อมของเราทั่วโลกเนี่ยอาจจะมันกลับมาค่อนข้างแย่กว่าตอนที่เกิดวิกฤตซะด้วยซ้ำค่ะ
โอ้ฟังดูน่ากลัวมากเลยทีเดียวนะครับแค่เรื่องของพลังงานนี่ก็ ที่ว่าเราต้องกลับมาผลิตมากขึ้นเพื่อเติมเต็มระบบเศรษฐกิจให้กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยก็ใช้ ตรงนี้ไปมากขึ้นแล้ว ตรงนี้มันเตือนอะไรกับเราหรือแม้กระทั่งแบบภาคนโยบายอะไรบ้างอะครับในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยครับ
จริงๆมันสะท้อนเรื่องแนวคิดเบื้องหลังของการทำเรื่องอนาคตศึกษาอย่างชัดเจนเลยค่ะคุณซัน
ครับ
เพราะว่าเวลาเรามองอนาคตเนี่ยค่ะเราจะไม่มองผลกระทบเชิงสั้นว่าเราเห็นว่าวันนี้อากาศมันดีขึ้นหรือว่าคนใช้รถใช้ถนนน้อยลงอย่างเดียวแต่เรามองว่าอะไรที่น่าจะมีความเป็นไปได้ตามมาโดยที่เรา ดูจากข้อมูลสถิติที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเป็นการเตรียมความพร้อมเหมือนกันว่าหลังจากที่เหตุการณ์วิกฤตโควิด
ครับ
-19 จบลงเนี่ยภาครัฐภาคเอกชนที่อยากจะกลับมาฟื้นเศรษฐกิจเนี่ยค่ะ อาจจะต้องไม่ลืมมองอีกมุมนึงซึ่งก็เป็นมุมทางด้านสิ่งแวดล้อมในการช่วยกันดูแลด้วยเหมือนกันว่าทำยังไงที่เราจะสามารถ maintain เรื่องของการลดเรื่องควันพิษลดเรื่องของการใช้พลังงานที่ไม่สะอาดเนี่ยให้มันน้อยลงบ้างเพื่อที่จะไม่ได้ไป มุมที่ไปให้น้ำหนักกับทางฝั่งเศรษฐกิจเป็นหลักซะอย่างเดียวแต่มีการ balance ในเชิงของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกันนะคะ
อืมครับผมเรียกว่า นอกจากมาดูไม่ก็เรียกว่าไม่อยากให้ทางภาคต่างๆเนี่ยดูแค่เศรษฐกิจแต่ว่าเป็นการเตือนว่าเฮ้ยการที่คุณจะกลับมาเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งที่คุณต้องระวังเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาครับผม ทีนี้พอเหตุการณ์เนี้ยอาจจะเตือนเราแล้วบ้างแล้วเราอาจจะมาดูว่า ถ้าเรามองถึง การคาดการณ์เนี่ยครับ มันมีเครื่องมืออะไรอะครับที่นักอนาคตศึกษาเนี่ยครับใช้เพื่อวิเคราะห์ประเด็นนี้ให้ลึกซึ้งมากขึ้นน่ะครับ
จริงๆเรามีหลายเครื่องมือนะคะในการที่ใช้ในการวิเคราะห์แต่ว่าอยากจะเมื่อกี้อาจจะฟังดูแล้ว future แบบแรกเนี่ยดูค่อนข้างหดหู่แต่จริงๆมีอีก2
อา
future ที่ก็หดหู่ไม่น้อยกว่ากัน
อ๋อ <chuckles> ครับผม
ของผลกระทบของสิ่งแวดล้อมจากโควิดถ้าจะขออนุญาตเล่าสั้นๆนะคะคุณซันว่า
ยินดีเลยครับ
นอกจากเชิงของอนาคตแบบแรกในเชิงของการที่อาจจะเกิด การใช้พลังงานมากจนกระทั่งส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมอีกมุมนึงก็คือมุมของการที่ เป็น future ขยับออกมาอีกอันนึงที่เป็น possible future ในเชิงที่ว่าที่มีความเป็นไปได้ในอีกรูปแบบ เพราะอันนี้ค่ะเราดูเกี่ยวกับสภาพการเรื่องของการที่คนเนี่ยสั่งของออนไลน์
อืม
สั่งอาหารเนาะแบบเดี๋ยวนี้ทั้งสารพัดบริษัทสารพัดยี่ห้อที่ส่งอาหารถึงบ้านด้วยภาวะวิกฤตของโควิด
อืมครับ
-19 แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราลืมมองไปว่าพลาสติกที่ว่าเนี่ยที่ช่วยในการรับหรือห่อหุ้มอาหารเพื่อที่จะป้องกันเรื่องความสะอาดของอาหารแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคที่เรากำลังกลัวกันอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของขยะพลาสติกซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วประเทศเราอะค่ะคุณจัน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เป็นติดอันดับต้นๆของโลกในการที่จะปล่อยขยะพลาสติกลงสู่ทะเล
อืมครับ
แล้วยิ่งถ้าเรามองเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พลาสติกในปัจจุบันจากการออนไลน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะเห็นภาพอนาคตว่า
อืม
ขยะพลาสติกตัวนี้อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ปัญหาเรื่องของการจัดการบริหารขยะของประเทศนะคะเป็นในทิศทางที่ต้องคอยจับตามองมากขึ้นเพราะว่า คนเนี่ยจะเน้นเรื่องการใช้พลาสติกในการที่จะป้องกัน เชื้อโรคแต่ในขณะเดียวกันคุณจันอันนี้แปลกมากเลยอะคือเราจะรู้สึกว่าเรา
ครับ
คุ้นชินกับการใช้พลาสติกเพื่อที่จะทำให้อาหารเนี่ยมันถูกห่อหุ้มแล้วก็ปลอดภัย
ครับ
แต่จริงๆแล้วจากงานวิจัยอะค่ะเราพบว่า พลาสติกเนี่ยมันสามารถส่งเขาเรียกอะไรมัน carry on ตัวเชื้อโควิดเนี่ยได้นานถึง3วันถ้าเกิดมันมีนะคะถ้ามันมีการแพร่ติดอยู่ที่บนพลาสติกเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็น
โอ้ ครับ
misconception บางอย่างของคนว่าถ้าเรามีอาหารที่มันห่อหุ้มด้วยพลาสติกแล้วเนี่ยมันน่าจะสะอาดแต่ในความเป็นจริงคือพลาสติกเนี่ยค่ะเป็นตัวที่จะทำให้
อืม
เก็บในเรื่องของเชื้อโรคเนี่ยอยู่ได้นานกว่านั้นด้วยซ้ำแต่อีกอันนึงที่คนมองข้ามไปคือเรื่องของการใช้ถุงผ้าซึ่งอันนี้ยังไม่ได้มีวิจัยออกมารองรับอย่างชัดเจนซึ่งก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งของการมองอนาคตเหมือนกันบางทีเราอาจจะยังไม่มีข้อมูลขนาดที่ชัดขนาดนั้นแต่การที่เรามองว่า
ครับ ครับ
จากการใช้ถุงผ้าที่ซ้ำเนี่ยคนจะรู้สึกแบบลังเลเพราะกำลังกังวลเรื่องเชื้อโรคแต่กำลังคิดว่าถ้าในความเป็นจริงคือเราเองเนี่ยค่ะกลับบ้านไปแล้วก็ถอดเสื้อผ้าซักอาบน้ำเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ถุงผ้าแบบที่จะช่วยลดโลกร้อนแล้วก็กลับมาทำความสะอาดทุกครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่ช่วย
ครับ ครับ อืม
ทำลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันเชื้อโรคโควิดได้อีกประมาณนึงเหมือนกันก็อาจจะช่วยกันรณรงค์นะคะแทนที่ว่าเราจะมองเรื่องพลาสติกในการห่อหุ้มอาหารอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ถุงผ้าที่ทำความสะอาดบ่อยครั้งเพื่อที่จะป้องกันเรื่องการปัญหาเรื่องขยะพลาสติกที่กำลังจะมา
ครับ
อย่างรุนแรงอะค่ะ
อืมสำหรับไอเดียถุงผ้านี่ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะเพราะโดยเฉพาะถ้าเชื้อเนี่ยมันไปติดอยู่บนพลาสติก3วันใช่ไหมครับจริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้พยายามใช้ถุงผ้าหรือแม้กระทั่งภาชนะอะไรเองอยู่แล้วก็ค่อนข้างอยากจะ support ไอเดียนี้ด้วยเช่นเดียวกันเลยครับ <chuckles>
ใช่ค่ะต้องช่วยกันค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปอีกอนาคตหนึ่งได้ไหมคะที่ทางทีมวิจัยวิเคราะห์เพิ่มมาต่อ
มาเชิญเลยครับ ยินดีเลยครับผม
อนาคตแบบ ค่ะอนาคตแบบที่3ค่ะอันนี้จะเป็นอนาคตแบบที่ค่อนข้างไกลหน่อย ก็คือไกลในที่นี้คือมันเป็นอนาคตที่เรามองว่าค่อยมีข้อมูลอะไรมารองรับแต่ว่าเราเห็นเทรนด์เห็นสัญญาณบางอย่างที่มันสะท้อนมาแล้วมันอาจจะ
ครับ
ทำให้เกิดภาพอนาคตบางอย่างตัวนี้มันเป็นอนาคตที่เราจับเกี่ยวกับเรื่องของตัวภัยพิบัติหรือภัยธรรมชาติกับประเด็นโควิดและ
อืม ครับ
สถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะคะคือเราได้ต้องขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยรังสิตที่ให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณน้ำฝนน้ำแล้งนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งพอเราดู Data ตรงนั้นออกมาเนี่ยเราพบว่า ความเป็นไปได้ของการเกิดน้ำท่วม ในบางจังหวัดของประเทศไทยในช่วงประมาณเดือนสิงหากันยาแล้วก็ตุลาคมปีนี้นะคะ
อืม
มีความเป็นไปได้สูงในหลายพื้นที่
อืม
ซึ่งตรงนี้ด้วยความที่อย่างที่บอกไปว่าข้อมูลมันอย่างยังไม่ชัดเจนว่าถ้าเราไปจับภาพเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 ที่มันสามารถแพร่เชื้อในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมสมมุติว่าในช่วงเดือนสิงหากันยาตุลาเนี่ยเกิดว่าโควิด
อืม
-19 เนี่ยมันยังไม่ได้ หายไปสักทีเดียวไม่น่าจะหายไปสักทีเดียวหรอก
อืมครับ
แล้วเกิดว่าการที่มันส่งต่อเชื้อผ่านสถานการณ์น้ำหรือถ้ามันถูกน้ำขังน้ำท่วมในพื้นที่ที่เราอยู่และเกิดไม่มีการระบบสาธารณสุขที่สามารถรองรับการเกิด
ครับ
โรคระบาดในเชิงของระลอกที่2ของโควิด -19 ได้เนี่ย ภาพอนาคตเรื่องของการทั้งน้ำท่วมจากภัยพิบัติและทั้งสภาพการเรื่องโควิด -19 ที่ต้องดูแลเนี่ยอาจจะต้องทำให้ ภาพตรงนั้นของคนไทยเนี่ยค่ะอาจจะต้องมีความระวังมากขึ้นระแวดระวังมากขึ้นว่า เพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้วิจัยส่วนใหญ่เนี่ยมันยังไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องการ แพร่เชื้อของโควิด -19 ในทุกๆสถานะ เพราะฉะนั้นเรามองว่าถ้ามันส่งต่อผ่านน้ำท่วมได้ค่ะมันอาจจะเกิด
อ๋อครับ
ภัยอันนึงที่มันจะส่งผลกับชีวิตของคนไทยในอนาคตได้ค่ะ
อ๋อครับผมเรียกว่าเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังแล้วก็วางแผนรับมือให้ดีด้วยใช่ไหมครับสำหรับเรื่องนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม นี้อันนี้เราก็น่าจะเป็นเสียงหนึ่งที่ส่งออกไปยังหลายๆภาคส่วนให้ช่วยกันคิดถึงอนาคตกันมากขึ้นนะครับทีนี้ถ้าเรามาถามถึงใน มุมของ FutureTales Lab นะครับที่มีการทำ research แล้วก็มีการเห็นข้อมูลเห็นเทรนด์อย่างเงี้ยแล้วครับคิดว่า จากประเด็นที่ว่ามา3แบบ3อนาคต3แบบเนี่ยครับในแต่ละเรื่องเนี่ยเราควรเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับผม
จริงๆแล้วการที่เราเล่าเรื่องอนาคตหรือการวิเคราะห์ภาพอนาคตออกมาเนี่ยค่ะมันเป็นการเตรียมความพร้อมในเชิงของ อันดับแรกจริงๆจิตใจก่อนเนาะว่าถ้าเกิดความเสี่ยงแบบนั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสมองเราจะต้องคิดในการที่จะใช้กระบวนการวิธีการไหนในการแก้ปัญหาแต่มันสะท้อนการเตือนหรือว่าเป็น
ครับ อืม
big warning system warning call ขึ้นมาให้กับเราในแง่ที่ว่า ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นของเราในปัจจุบันเนี่ยค่ะ มันร้อยเรียงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตสภาพความเป็นอยู่ของมนุษย์เรา ก็คือถ้าเราไม่
ครับ
treat หรือเราไม่ดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดีพอเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วมันก็คือกลับมา
ครับ
มีผลกระทบกับความเป็นอยู่ของคนหรือของมนุษย์บนโลกนี้ มันก็จะค่อนข้างจะสอดคล้องกับแนวทางของทาง ที่ทาง MQDC นะคะที่เราดูว่า ทุกอย่างที่เราจะทำออกไปในเชิงของตัวธุรกิจ service หรือว่าสินค้าเนี่ยเราจะเน้นเรื่อง for all well-being คือเรามองว่ามนุษย์เอ่ยสิ่งมีชีวิตเอ่ยหรือแม้กระทั่งแบคทีเรียเนี่ยค่ะ มันมีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันใน ecosystem ที่เราอยู่ในระบบนิเวศที่เราอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราลืมมองจุดใดจุดหนึ่งไปเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็น
ครับ
ข้อทำร้ายหรือว่าข้ออันตรายให้กับคนหรือให้กับมนุษย์เราได้อย่างง่ายดายอะค่ะ
อืมครับเรียกว่า เนาะการศึกษาอนาคตนี่คล้ายๆกับว่าเป็นการ บอกถึงความเชื่อมโยงของทุกอย่างแล้วก็จะทำให้เราระมัดระวังหรือว่าดำเนินการต่างๆด้วยความตระหนักถึงความเชื่อมโยงนี้มากขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ครับผมเรียกว่าวันนี้เราก็ได้ทั้งสัญญาณเตือนแล้วก็ได้ทั้งความรู้เรื่องเกี่ยวกับอนาคตศึกษาที่เรียกว่า น่าจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยค่อนข้างเห็นภาพของศาสตร์นี้แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยมากขึ้นวันนี้ก็เรียกว่าครบทุกประเด็นที่เราอยากได้แล้วแล้วเดี๋ยวเราน่าจะมีประเด็นอื่นๆคุยกันกับดร.พันนินต่อในเรื่องต่อๆไปนะครับ
ได้ค่ะยินดีมากๆค่ะ
ครับผมก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับ Techsauce Podcast แล้วฝากติดตามกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts.